หญิงสาวตัวเล็กหน้าตาน่ารักคนนั้น คนที่เธอกำลังยืนถือไอติมรสวานิลา ที่น่าจะเป็นรสโปรดของเธอ ผมสั้นๆของเธอทำให้เธอดูเหมือนเด็ก น่ารัก น่าชัง โดนใจผมเหลือเกิน ไอติมที่เลอะปากเธอนิดๆยิ่งเผยให้เห็นถึงความเป็นเด็กของเธอ และนั่นยิ่งทำให้ผมอยากจะเอาปากไปซับให้ เอ้ย ไม่ใช่ละ เอาผ้าเช็ดหน้าไปซับให้สิถึงจะถูก พูดไปแล้ว นี่ผมเผลอใจไปชอบเธอเหรอเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อเธอเลย แต่ถึงยังไง เธอก็คงเป็นไอ้เจ้าเด็กของผม ณ อาคารเรียนรวม วันนี้เป็นวันที่ผมมีเรียนวิชาเสรีที่นักศึกษาหลายๆคณะต้องมาเรียนรวมกัน อ๋อ ผมลืมแนะนำตัวกับทุกคน ผมภูผา หรือเรียกผาเฉยๆก็ได้ครับ ผมเป็นเฟชชี่หน้าใสน้องใหม่แห่งคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยกันเกรา ผมมาจากต่างจังหวัด ถือว่ามาไกลบ้านมาก แต่ผมก็พยายามมองในแง่ดี ว่านี่อาจจะเป็นสังคมใหม่ ที่ทำให้ผมกล้าขึ้น กล้าออกจาก safe zone ของตัวเอง ผมมองไปรอบๆห้องเรียน เพื่อมองหาเธอ หวังที่จะได้เจอเธออีกครั้ง หญิงสาวผมสั้นคนนั้น แต่เป็นอันต้อง fail เพราะผมมองไม่เห็นวี่แววของเธอเลย ได้แต่ยอมรับแล้วนั่งลงบนโต๊ะเรียนอย่างผิดหวัง ผมนั่งอยู่ได้นานพอประมาณ สักพัก ทันใดนั้น ผมก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรมาสะกิดไหล่ผม ผมมองไปยังต้นทางของสิ่งที่มาสัมผัสกับผม ผมถึงกับโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ตัวเกร็ง พูดไม่ออก ใช่แล้วครับ คนที่มาสะกิดผมคือไอ้เจ้าเด็กของผม ที่ผมมองหาเธอตั้งแต่เข้าห้องมา ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ เธอถามผมด้วยท่าทางเป็นมิตร ว่างครับ ว่างที่หมายถึงใจผมน่ะ ว่างครับ ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะคิดว่าโลกจะกลม ให้ลมพัดพาเธอมานั่งข้างผม งั้นขอนั่งด้วยคนนะคะ นี่คือคนหรือนางฟ้า เสียงของเธอช่างไพเราะละมุนหู ผมอยากให้เธอมาร้องเพลงกล่อมนอนทุกคืนเลย ได้เลยครับ ผมตอบด้วยท่าทีประหม่า ได้แต่แอบยิ้มเขินในใจ นี่ผมชอบเธอจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ใครจะอดใจไหวล่ะ หลังจากที่เธอนั่งลง ผมก็ได้มองเห็นเหงื่อบนใบหน้าของเธอ ผมจึงถามเธอว่า ตื่นสายแล้วครับ เอ่อ วันนี้ผมไม่เห็นคุณในห้อง และดูท่าทางคุณรีบๆ แถมยังมีเหงื่อบนหน้าด้วย ผมถามเธอออกไปอย่างให้ความสนใจเธอ แต่ที่ผมสังเกตสีหน้าของเธอกลับเป็นสีหน้าที่งงงวย เหมือนสงสัยอะไรสักอย่างในตัวผม อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วรู้ได้ไงล่ะคะ ว่าเราไม่ได้อยู่ในห้อง เอ้าซวยละ ผมลืมตัว ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เธอต้องรู้แน่ๆเลย ว่าผมแอบมองหาเธอ แต่ผมจะให้เธอรู้ไม่ได้ เดี๋ยวเธอจะหาว่าผมใจง่ายเกินไป เห็นคนสวยก็ตกหลุมรักซะแล้ว ทำไงดี ผมต้องตอบว่าไงดี เอ่อ พอดีผม เอ่อ มองไปรอบๆห้องเล่นๆนะครับ แต่ผมเหมือนไม่คุ้นหน้าคุณมั้ง ผมได้แต่ยิ้มกลบเกลื่อน ลูบหัวแก้เขิน เฮ้ย น่าอายชะมัดเลย ไอ้ผาเอ้ย แต่ไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้ผมต้องรู้ชื่อเธอให้ได้ ว่าแต่คุณชื่อ ตึดึดึงตึดึดึงเสียงออดดังขึ้นแทรกพอดี หมดเวลาแล้วค่ะ เราขอตัวนะคะ พอดีนัดเพื่อนไปกินข้าวกันนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะ แล้วผู้หญิงผมสั้นก็เดินจากผมไป กลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อของเธอ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ใจผมก็กระชุ่มกระชวย แทบจะหลุดออกมาจากอกอยู่แล้ว คุ้มค่าแล้วกับการที่ตื่นเช้ามาเรียน ถึงแม้วันนี้จะยังไม่รู้ แต่เดี๋ยววันหลังต้องรู้ให้ได้ ณ หอพักนักศึกษาชาย วันนี้ทั้งวันหลังจากแยกจากเธอ ผมก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย เพราะว่าเรียนกันคนละตึก ผมเรียนเสร็จกลับมาที่หอพักตามเคย แล้ววันนี้ไอซีก็ยังไม่กลับมา ทุกคนอาจจะงงว่าไอซีเป็นใคร ไอซีคือรูมเมทของผมครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันเป็นเพื่อนสนิทของผมมาตั้งแต่ชั้นประถมต้น เราเรียนด้วยกันมาตลอด จนพอจบมัธยมต้น ไอซีก็ไปเรียนต่อมัธยมปลายในเมือง เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด แต่ใครจะไปคิดว่าพวกเราจะมาสอบติดมหาวิทยาลัยกันกราวด้วยกัน จนต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอีก เพื่อนสนิทสุดเลิฟของผม แต่ไอซีมันเรียนอยู่คณะวิศวะ ผมกับมันเลยเลิกเรียนไม่เหมือนกัน เจอกันทีก็ตอนเย็นของทุกๆวัน เสียงประตูห้องดังขึ้น ไอซีคงกลับมาแล้ว ผมเปิดประตูห้อง ทันใดนั้น หนุ่มร่างสูงหน้าใส ก็ยืนอยู่หน้าประตู ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ มันคือไอซีตามที่ผมคิดไว้ กลับมาแล้วเหรอ กลับค่ำเชียวนะมึง ผมทักทายเพื่อนรักของผม บอกเลยว่าถึงแม้มันจะสูงกว่า หุ่นดีกว่า แต่ยังไงผมก็หล่อกว่า เพราะมันบอกผมแล้วว่ามันยอมให้ผมหล่อกว่ามันตั้งแต่ตอนป หก ผมจำได้แม่น แต่เอาจริงๆ ถึงมันจะไม่พูดอย่างนั้นก็เหอะ ยังไงผมก็คิดว่าผมหล่อกว่าอยู่ดี แต่ถ้าอยากให้ตัดความเข้าข้างตัวเองออกไป ตัดสินหน้าตาแบบเป็นกลางจริงๆแล้วก็สูสีนะ นี่ผมเป็นกลางแล้วนะ คำดี กูมัวแต่ไปส่องสาวคณะศิลปกรรมศาสตร์อ่ะ โอ้ยไปกับเพื่อนที่คณะ นี่กูได้ เฟซบุ๊ก เข้ามาด้วยแหละ เพื่อนคณะกูแม่งอย่างเทพอ่ะ สืบแป๊บเดียวได้ เฟซบุ๊ก มาละ โคตรน่ารักเลยว่ะ ไหนดูหน่อย ผมเห็นท่าทางไอซีดูดีใจมากเป็นพิเศษ ราวกับเจอนางฟ้าอะไรอย่างนั้น จึงทำให้ผมอยากดูด้วยว่าจะสวยแค่ไหนกันเชียว แต่ไอซีเป็นพวกถ้าไม่ได้คบก็จะไม่บอกเพื่อนว่าคุยกับใครอยู่ เฮ้ยไม่เอา กูไม่ให้ดูเว้ย กูจะดูคนเดียว เดี๋ยวมึงมาชอบคนของกู พอผมได้ฟังมันพูดแบบนั้น ผมก็แสยะยิ้มในใจ คิดเหรอว่ากูจะชอบคนของมึง คนที่กูเจอไม่มีใครมาแทนที่เธอได้หรอก ทั้งน่ารักเหมือนเด็ก ตัวเล็กผมสั้น สเปคผมเลยอะ คิดแล้วก็อยากจะหยิบแก้มเธอ หน้ามันเคี้ยวมาก มึงยิ้มเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เคลิ้มเชีย เสียงไอซีดังขึ้นข้างหูผม ทำให้ผมสะดุ้ง ผมคงเผลอยิ้มออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจตอนคิดถึงเธอ เปล่า ผมตอบไอซีอย่างมีพิรุธ แต่ไอซีก็ไม่ได้สนใจอะไร เอาแต่นั่งดูรูปคนที่มันไปเจอมา ในโทรศัพท์ บนหน้าโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก ของเธอ ผมจึงแอบเดินย่องไปข้างหลัง ทำเป็นหยิบจับนั่นนี่ และกะจะแอบดูชื่อ เฟซบุ๊ก แต่ไอซีมันดันรู้ทันผมซะก่อน ผมจึงดูได้แค่ตัวนำหน้าเป็น ดับเบิลยู เอ ซึ่งก็ไม่พอให้ผมไปค้นได้ เพราะมันกว้างมากเกินไป ผมก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป เพราะยังไงผมก็ไม่สนใจคนของมันอยู่แล้วล่ะ ยังไงซะ ไอ้เจ้าเด็กของผมก็น่ารักกว่าใครๆแน่นอน เออ กูไม่รู้ก็ได้วะ เชิญมึงดูรูปเขาไปคนเดียวเหอะ กูก็มีคนของกูเหมือนกัน อ่ะ อ่ะ กูบอกตัวย่อชื่อเล่นก็ได้ จอจาน ด้วยความที่ไอ้ซีกลัวผมจะงอนมัน มันเลยยอมบอกผมนิดหน่อย แต่ใครจะไปสนใจล่ะ ผมสนใจแต่ไอ้เจ้าเด็กเท่านั้น แล้วแต่จะชื่ออะไรก็เหอะ กูไม่อยากรู้ละ พรุ่งนี้มีเรียนเช้า จะไปอาบน้ำนอนละ ผมพูด พลางหยิบผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไป ณ อาคารเรียนรวม วันนี้เป็นอีกวันที่ผมต้องมาเรียนที่อาคารเรียนรวม ซึ่งในสัปดาห์หนึ่งก็จะมีแค่สองวันที่ผมต้องมาเรียนรวมกับคณะอื่น ผมหวังว่าวันนี้จะเจอเธออีก และถามชื่อเธอให้ได้ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ เธอเดินเข้าประตูมานู่นแล้ว วันนี้เธอก็มาคนเดียวอีกตามเคย ผมเดินเข้าไปทักเธอ น่าจะดี กล้าได้กล้าเสียวะ ขนาดนี้ละ เอิ่ม หวัดดี ผมคนที่นั่งกับคุณเมื่อวานจำได้อยู่ไหมครับ จำได้ค่ะ เธอตอบผมด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม มาคนเดียวเหรอครับ ผมถามเธอด้วยคาดหวังว่าคำตอบว่าจะใช่ ผมจะได้ชวนเธอนั่งเรียนด้วยกัน ใช่ค่ะ โป๊ะเชะ เธอมาคนเดียวจริงๆด้วย เอ่อ งั้นวันนี้นั่งด้วยกันได้ไหมครับ ผมก็มาคนเดียว ผมไม่รีรอชวนเธอมานั่งเรียนด้วยกัน ได้เลยค่ะ นั่งตรงไหนดีคะ งั้นตรงนี้แล้วกันเนอะ เธอเดินนำหน้าผมไปนั่งที่โต๊ะที่ว่างอยู่ทางขวามือของห้อง แล้วเราก็นั่งเรียนด้วยกัน เออ ผมภูผานะครับ เรียกผาก็ได้ แล้วคุณเจนค่ะ เอ่อ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบค่ะ <laughs> เธอตอบผมมาแล้วก็หัวเราะ ทำเอาผมอึ้งไปเลยครับ ไม่คิดว่าเธอจะเล่นมุกร้องเพลงซูเปอร์วาเลนไทน์ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้ น่ารักและยังขี้เล่นอีกนะเนี่ย จะไม่ให้ผมตกหลุมรักได้ไง เราชื่อเจน เรียนศิลปกรรมศาสตร์อะ แล้วผาล่ะ เรียนคณะอะไรเหรอ เธอถามผมในขณะที่ผมเผลอยิ้มไม่หยุด อ๋อ ผมเรียนเภสัชครับ กินยาที่ผมจ่ายไม่มีผลข้างเคียงครับ มีแต่ผมข้างเคียง ผมอยากจะหยอดมุกใส่เธอ แต่ก็ไม่กล้า เดี๋ยวมองว่าผมทะเลนไม่จริงใจอีก วรัชยาภักดี เสียงอาจารย์ขานชื่อขึ้น เพื่อเช็คชื่อเข้าห้องเรียน จากนั้นเธอก็ตอบกลับเสียงอาจารย์ มาค่ะ ทันใดนั้นเองผมก็เอะใจว่าทำไมรู้สึกคุ้นๆ เหมือนเห็นชื่อแบบนี้ที่ไหนมาก่อน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไปไกลมาก เพราะตอนนี้ขอเสพเวลาแห่งความสุขตอนนั่งอยู่กับเจนดีกว่า วันนี้เรียนอะไรเป็นไงบ้างอะ ผมถามเจนหลังจากจบคลาสเรียน สนุกดีนะ ไม่รู้อะไรเยอะมากด้วย อืม ผาล่ะ สนุกไหม สนุกมากๆ ผาชอบมากๆเลยแหละ ผมรีบตอบอย่างทันที แต่สิ่งที่ผมชอบมากดูเหมือนจะไม่ใช่วิชาที่เรียน แต่เป็นเธอมากกว่า วันนี้ผามีเรียนอีกวิชาที่คณะ เจนมีเรียนต่อหรือเปล่า ผมถามเธอด้วยความอยากรู้ความเป็นไปของเธอ เอาง่ายๆก็คือ อยากรู้จักเวลาเรียนของเธอ เพื่อวันไหนอยากเจอหน้าจะได้ไปหาเธอถูกที่ อืม เจนไม่มีแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวเจนกลับหอเลยแล้วกัน ผาก็สู้ๆนะ เธอยิ้มให้ผม แถมยังบอกให้ผมสู้ๆ ผมแทบจะล้มลงไปกองตรงนั้น ใจผมละลายแล้ว ใจผม โอเคงั้น เอาไว้เจอกันนะครับเจน ผมกล่าวลาเธอ และไปเรียนต่อที่คณะของผม แสงอาทิตย์เริ่มจางหาย แสงจันทราเริ่มปรากฏ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งผมเพิ่งเลิกเรียน แน่นอนว่าอาจารย์ที่คณะผมปล่อยช้า ผมจึงรีบกลับห้องจะไปชวนไอซีออกไปกินข้าวกัน แต่ก็ตามเคย ไอซียังไม่กลับห้อง ผมเลยนั่งรอมันสักพัก และอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้ว่า ชื่อของเจน เหมือนผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อ่ะอ่ะ กูบอกตัวย่อชื่อเล่นให้ จอจาน เสียงไอซีที่เคยบอกผมตอนนั้น แวบเข้ามาในหัวของผม ทั้งคนที่มันชอบก็อยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ ชื่อใน Facebook ที่ผมเห็นผ่านตาก็เป็น ดับเบิลยู เอ ซึ่งเจนก็มีชื่อจริงว่าวรัชยาภักดี แถมยังเรียนศิลปกรรมศาสตร์อีก ผมได้แต่ถามคำถามในใจมากมาย ว่าคนที่ไอซีมันหมายถึงคือเจนหรือเปล่า และแล้วเสียงประตูห้องก็ดังขึ้น กลับมาแล้วไอ้ผา เปิดประตูให้คนหล่อแบบกูหน่อย แหวะ คนหล่อ ผมนี่แทบจะไม่อยากเปิดให้ ไหนคนหล่อ กูเห็นแต่คนขี้เหร่ พอมันเดินเข้าห้อง ผมปิดประตู แล้วกระโดดเตะตูดมันตามประสาเพื่อนรัก เด็กผู้ชายเล่นกัน แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าต้องถามมันเรื่องอะไร เออ ไอซี คนที่มึงชอบ ใช่ที่ชื่อว่าเจน ที่ชื่อจริงคือวรัชยาภักดี เรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์ใช่เปล่า ผมถามอย่างตรงประเด็น เชด มึงแม่งเป็นโคนันปะเนี่ย สืบเก่งจังวะ กูกลัวมึงอะเนี่ย ไอซีตอบกับผมด้วยท่าทีที่ทึ่งในการสืบเรื่องของมัน จนรู้ภายในวันเดียว สรุปใช่ ใช่ปะ ผมถามย้ำ เพื่อรอให้ได้คำตอบชัดเจน ใช่ เขาชื่อเจน คนที่มึงพูดเมื่อกี้แหละ ไอซีตอบผมด้วยท่าทีเหมือนตกหลุมรักเจนเข้าซะแล้วจริงๆ ผมไม่รู้จะทำไงดี ได้จะตอบกลบเกลื่อนไป เพื่อไม่ให้มีพิรุธ เห็นไหม กูมันเทพเว้ยเพื่อน กูเนี่ยเก่งจังวะ งั้นกูไปอาบน้ำก่อนล่ะ แล้วค่อยไปกินข้าวกัน ผมบอกกับไอซี แล้วรีบเดินเข้าห้องน้ำไป เพื่อคิดทบทวนว่าจะเอายังไงต่อดี ฟ้ามืดตอนเที่ยงคืน พระจันทร์เต็มดวง สาดส่องให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ผมนอนไม่หลับ ตื่นมายืนคิดทบทวนว่าจะทำยังไงดี โลกที่มีลมพัดพาให้ผมได้เจอเธออีกครั้งว่ากลมแล้ว แต่โลกที่มีลมพัดพาให้เพื่อนสนิทของผมชอบเธอเหมือนกันเนี่ยสิ กลมยิ่งกว่า การเดิมพันครั้งนี้มูลค่าสูงมาก ผมยังมองภาพไม่ออกเลยว่าสุดท้ายแล้วจะออกหัวหรือก้อย หรือว่าเหรียญนั้นจะหล่นหายไป ไม่เหลือแม้กระทั่งหัวและก้อยให้ผมเลย